สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับพวกเราในรายการจิ๊กโก๋
คุยเพลงโอ้ย
โอ้ ละ
เสียงเริ่มหวานขึ้นแล้ว
ผมกุ๊กตกลงอารมณ์ดีครับ
ผมตัวตัวพี่ครับ
ผมกบจิรพัฒน์ครับ
และแน่นอนรายการของเราต้องมีผู้ใหญ่ใจดี
ใช่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนี่เลยเดี๋ยววิ่งตามนี่เลยสนับสนุนเราทุกทางล่าบริษัทขอบคุณมากๆ
นี่ ครับผม
เหมือนเดิมก็มีเรื่องเล่า
โอกฮามาอีกแล้ว
โอ้ยไปแล้วถึงคิวกูถึงคิวกูถึงคิวกู
โอ้ย เอาว่ามาสิวัน
เออกูวันนั้น
เออ
ไปงานอะไรจำไม่ได้
เออ
ไปฟังเขาคุยเรื่องโจ๊กกัน
อืม
เอ้ยกูชอบเรื่องนี้ก็เลยเอามาเล่าเว้ย
ชอบเลยนี่
ชอบเดี๋ยวฟังเออแม่งโดนไปหนามาขยายความ
เอ้ามึง
เอาสิเอาสิ
เอาแล้วมึงจำไม่ได้แล้วทำไมมึงจะมาเล่าได้
สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้เว้ามาติ ฟ้าวตัดสินใจ
เอา
กูจำงานไม่ได้ว่าเป็นงานอะไรเฮียคนกูคนสังคมเยอะ
เอาไอ้อ้วนมาสิถ้าไม่ฮานี่มึงโดนเลยไอ้อ้วนเอา
เออ เออ
อืม
อืม
อืมมีผู้ชายคนหนึ่งทำงานก่อสร้าง
อืม
อืม
พอเลิกงานปุ๊บกลับบ้านมาเครียดๆพอขับกลับถึงบ้านปุ๊บเมียถาม
เออ
พี่
อืม
พี่เป็นอะไรอ่ะทำไมหน้าเครียดจัง
เออ
งานหนักเนาะ
เหนื่อย
งาน
เออ
เหนื่อยเหนื่อยทำงานเหนื่อย
ก่อสร้างเนาะ
ใช่
ยังไง
ผัวก็เลยตอบแบบเสียงสั่นๆปนเศร้าแบบ เสียใจ เพื่อนกะที่ทำงาน ตายหมดเลยว่ะ
เอ้าเป็นไรอ่ะ
ก็นั่นเลย
เออ
เมียก็เลยถามเอ้าพี่แล้วเพื่อนที่ทำงานพี่เป็นอะไรตายอ่ะ
เออ
ผัวก็เลยตอบ พอดี ตอนเลิกงานอ่ะ
อืม
กลับบ้าน เขาไปขึ้นลิฟต์สายสลิงเคเบิลสายเคเบิลสลิงลิฟต์
เออ
มันขาด
โอ
อ๋อ
เออ้
คนงานกำลังจะกลับบ้านแล้วโอ้ตายหมดเลยเออ
เลยตายหมดเลย เออ เมียก็เลยถามเอ้าแล้วพี่รอดได้ไง
เออ
พอดีตอนนั้นพี่เนี่ยเจ็บขี่ท้องเสีย
โอ
เออ
ก็เลยเออจังหวะเจ็บขี่ท้องเสียก็เลยไปเข้าห้องน้
้ยจังหวะ
เอ
เออ
ำพอขี่เสร็จปุ๊บไอ้พวกที่เลิกก่อนไปทุกทีมันต้องขึ้นลิฟต์พร้อมกัน
อ เออ
มันไปก่อนมันไม่รอไอ้พวกนั้นก็เลยตายหมด
อืม โอ้โหดวงดีดวงดี
สายลิฟต์มันขาด เอ
ดวงดีมาก
เลยรอดมาได้
อ นี่คือเหตุผลของการรอด
เออใส่หลวงพ่ออะไรต้องไปถามต้องไปถาม
อืมไม่รู้เว้ยไม่รู้เออ เมียก็เลยถามเอ้า อยากรู้เนาะเอาพี่แล้วบริษัทเขาว่าไงอ่ะ
เออ อ๋อถ้าถ้าเสียงี้บริษัทเขาต้องมีประกันมาช่วย
เออเขาดูแลยังไง
เออ
ผัวก็เลยตอบแบบ เออบริษัทเนี่ยเขา ดูแลครอบครัวคนเสียชีวิตคนละสิบล้านบาท
คนละสิบล้านบาท
โอ้โหสิบล้านโอ้ยบริษัทนี่สุดยอดสุดยอดสุดยอดดูแลเออ
โอ้โหเออถือว่าคุ้มคุ้มคุ้ม บริษัทนี่สุดยอดเลย เมียแม่งเครียดไหม
เอาเครียดเรื่องอะไรก็ผัวก็รอดมาแล้วจะไปเครียดเรื่องอะไรเรา
อ้าว เครียดเนี่ย
เออ
เมียอุทานมาจัดจัดจัด
ไอ้เหี้ยด่ากูทำไม
กูช่วยเงินสิบล้านมึงขี้แตกแน่เนี่ย
จิ๊กโก๋มานั่งคุยเพลง มาร้องบรรเลงบทเพลง cover กู ละงึด กู ละงึด